สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรียกได้ว่ายังต้องติดตามกันรายชั่วโมงเลยนะครับสำหรับข่าวการย้ายทีมของโมฮัมเหม็ดซาลาห์โดยล่าสุดได้มีนักข่าวชื่อดังอย่างลูดี้กาเลตตี้นักข่าวจากสปอร์ตอิตาเลียได้ออกมารายงานว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นได้มีการแจ้งกับหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้วว่าตัวเขาต้องการที่จะย้ายไปร่วมทีมอัลอิติฮัดในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่สโมสรดังจากซาอุดิอาระเบียยื่นข้อเสนอก้อนโตให้กับดาวเตะทีมชาติอียิปต์รับไว้พิจารณาแล้วครับ โดยเชื่อกันว่าทางด้านสโมสรอัลอิติฮัดได้ยื่นข้อเสนอที่มากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ พร้อมด้วยค่าเหนื่อยที่อาจจะสูงเป็นประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลให้กับซาลาห์พิจารณาแต่ในส่วนของหงส์แดงลิเวอร์พูลเองนั้นยังไม่ได้ตอบตกลงในเรื่องนี้เนื่องจากพวกเขายังคงต้องการที่จะรั้งปีกวัยสามสิบเอ็ดปีเอาไว้ต่อไปครับ โดยเจอร์เก้นคล็อปได้ออกมายืนกรานก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลนั้นยังคงไม่ได้รับข้อเสนออะไรสำหรับซาลาห์เข้ามาพร้อมกับยังยืนยันด้วยว่าตัวนักเตะนั้นยังคงมุ่งมั่นเต็มร้อยอยู่กับสโมสรต้นสังกัดอย่างลิเวอร์พูล โดยทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปได้ออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามันจะกลายเป็นหายนะอย่างแน่นอนถ้าหากว่าลิเวอร์พูลนั้นต้องสูญเสียโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าหมายเลขหนึ่งของทีมไปในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียนั้นกำลังรุกหนักในการคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมาก และความจริงก็คือ ลิเวอร์พูลจะไม่สามารถต่อสู้กับพลังเงินของทีมเหล่านี้ได้เลย และนั่นกำลังให้ทีมที่มีนักเตะชื่อดังหลายคนอยู่ในสโมสรกำลังต้องพบเจอกับความยากลำบากโดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่เพิ่งจะเสียทั้งจอร์แดนแฮนเดอร์สันและฟาบินโญซึ่งเป็นนักเตะตัวหลักของทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทางสกายสปอร์ตก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดว่า ฤดูกาลนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมากมายและนั่นก็เป็นสิ่งที่ตัวเขานั้นไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่แต่มันก็แค่นั้นแหละเพราะมันเป็นเรื่องจริงและเป็นสิ่งที่พวกเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้มีการคาดการณ์กันว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะย้ายทีมซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ปกติ ที่ผ่านมาซาลาห์นั้นเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูงที่สุดในทีมและตัวของเขานั้นก็ทุ่มเท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มให้กับลิเวอร์พูลมาโดยตลอดเขาไม่เคยปริปากบ่นอะไรทั้งนั้นถึงแม้ว่าบางครั้งเขาจะไม่พอใจที่ถูกผมเปลี่ยนตัวออกจากเกมพูดตามตรงเลยนะว่าตอนนี้สโมสรใหญ่ๆต่างก็กำลังเกรงกลัวว่านักเตะชื่อดังของพวกเขาอาจจะกำลังถูกล่อลวงให้ย้ายไปค้าแข้งในลีกของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งผมมองว่ามันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากและควรที่จะต้องมีการเร่งแก้ไขเรื่องนี้โดยด่วนก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ผมมีประสบการณ์ที่ย่ำแย่กับการย้ายทีมแบบกระทันหันของจอร์แดนแฮนเดอร์สันและฟาบินโญ ผมไม่ต้องการที่จะเสียนักเตะคนไหนออกจากทีมอีกแล้ว มีข่าวลือว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์กำลังจะถูกทีมจากซาอุดิอาระเบียดึงตัวไปร่วมทัพ แต่ผมจะใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการรั้งให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นอยู่กับทีมของพวกเราต่อไป จนถึงตอนนี้สถานการณ์ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น และผมจะไม่ยอมให้เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นกับทีมของพวกเราอีกครั้งเช่นเดียวกัน นั่นเพราะถ้าหากฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลต้องเสียโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกจากทีมไปอีกคนแล้วล่ะก็ มันก็จะกลายเป็นหายนะของทีมอย่างแท้จริง เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ครับ โดยล่าสุดได้มีรายงานที่ยังไม่ชัดเจนออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นได้เริ่มต้นกระบวนการในการมองหาผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าที่จะเข้ามาแทนที่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่อย่างไรก็ตามยังคงไม่มีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังจริงจังกับนักเตะคนไหนกันแน่ นั่นเพราะว่ายังคงต้องรอความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของโมฮัมเหม็ดซาลาห์อีกครั้ง ว่าเจ้าตัวจะย้ายทีมหรือไม่ครับ ส่วนทางด้านของแดนนี่เมอร์ฟี่นักวิจารณ์คนดังก็มองว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่ควรที่จะขวางทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในการย้ายไปค้าแข้งที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ถ้าหากว่าสิ่งดังกล่าวเป็นความต้องการของตัวนักเตะเอง รูดี้กาเลตตินักข่าวของสปอร์ตอิตาเลียได้รายงานว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นได้แจ้งกับลิเวอร์พูลแล้วว่าตัวเขาต้องการย้ายไปร่วมทีมอัลอิติฮัดในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังสโมสรดังจากซาอุดิอาระเบียยื่นข้อเสนอก้อนโตให้ดาวเตะทีมชาติอียิปต์รับไว้พิจารณาแล้ว โดยทางด้านของแดนนี่เมอร์ฟี่ได้พูดถึงประเด็นดังกล่าว โดยระบุว่า ผมมองว่าลิเวอร์พูลจะจบอันดับดีกว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมคู่แข่งในวันอาทิตย์นี้ ถ้าหากว่าพวกเขาสามารถรั้งตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ท่ามกลางความสนใจจากชาวซาอุดิอาระเบียได้ พวกแฟนบอลที่ตามไปเชียร์ที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คคงจะปรบมือให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันอย่างกึกก้อง พวกเขาไม่อยากจะเสียนักเตะคนนี้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นการตัดสินใจของตัวนักเตะเองอยู่ดี ถ้าหากว่าตัวซาลาห์อยากจะไปเป็นตัวชูโรงในประเทศอาหรับ ผมมองไม่เห็นเหตุผลทางธุรกิจที่ลิเวอร์พูลนั้นจะปฏิเสธข้อเสนอ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์สำหรับนักเตะวัย สามสิบเอ็ด ปี ที่จะกลายเป็นผู้เล่นที่ไม่มีความสุขกับทีมอีกต่อไป เจอร์เก้นคล็อปนั้นชวนให้ผมนึกถึงกุนซืออย่างเป๊ปกาเดโอลา กุนซือเหล่านี้มองว่าสโมสรใหญ่กว่านักเตะทุกคน และไม่เคยบีบบังคับให้ใครต้องอยู่ต่อ แต่ถ้าหากเป็นเรื่องในสนามเรื่องนี้ก็ถือว่าเสียหายหนัก โดยเฉพาะในระยะสั้น ซาร่ามีประวัติในการยิงเยอะมาก และยิงลูกสำคัญสำคัญให้กับลิเวอร์พูลด้วย ลิเวอร์พูลคงจะไม่สามารถออกไปหาตัวแทนที่สร้าง Impact แบบนี้ได้ในชั่วข้ามคืน ยกเว้นว่าพวกเขาจะช็อกโลกแล้วไปคว้าคิลิยันเอ็มบัปเป้เข้ามา ลองมาทึกทักกันว่าซาลาห์จะอยู่ต่อ ถ้าเป็นแบบนั้นลิเวอร์พูลก็อยู่ในทรงที่ดีเลย อเล็กแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลนั้น พวกเขาดูเข้ากับทีมจัดๆ หลังจากที่ผ่านไปสองนัดของฤดูกาลนี้ ผมยังมองได้ว่าการได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกจะส่งผลกระทบต่อนิวคาสเซิลด้วย พวกเขาจะต้องลงเล่นในทุกรายการด้วยการทุ่มเทพลังงาน การรักษาสิ่งดังกล่าวให้ได้ทั้งสองครั้งทุกสัปดาห์มันคงจะไม่ใช่เรื่องง่าย และมันก็ไม่ใช่บางอย่างที่พวกเขาคุ้นเคย ขุมกำลังของพวกเขานั้นดูใหญ่ขึ้น กับการมีบรูโน่โตนาลี ตีโน่ ลิฟาเมนโต ลูอิสฮอลและฮาวิบาน แต่ฤดูกาลแรกนั้นมันจะมาพร้อมกับความท้าทายที่แตกต่างออกไป ผมเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นคงจะต้องการให้ซาร่าอยู่ต่อกันมากๆ แต่มันไม่สมเหตุสมผล ยกเว้นว่าราชาแห่งอียิปต์จะมุ่งมั่นกับทีมอย่างเต็มที่และตัดสินใจอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป แดนนี่เมอร์ฟี่นักวิจารณ์คนดังให้สัมภาษณ์ครับ โดยเกี่ยวกับเรื่องการหาตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้น ได้มีสื่อของทางอิตาลีออกมารายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังให้ความสนใจเลรอยซาเน่ปีกตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกโดยพวกเขามองว่านักเตะรายนี้สามารถเป็นตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ ถ้าหากมีการย้ายทีมไปที่ซาอุดิอาระเบียตามที่เป็นข่าวลิเวอร์พูลนั้นกำลังตกเป็นข่าวว่าจะเสียโมฮัมเหม็ดซาลาห์ให้กับทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบีย หลังจากที่มีรายงานว่าเจ้าตัวพร้อมที่จะย้ายทีมแล้ว โดยให้การตัดสินใจขึ้นอยู่กับสโมสรและเจอร์เก้นคล็อป ในขณะเดียวกันหงส์แดงเองก็มีข่าวว่ากำลังมองหาตัวแทนของแข้งชาวอียิปต์อยู่ในขณะนี้ ซึ่งคนที่มีแนวโน้มเป็นไปได้มากที่สุดก็คือเลรอยซาเน่ ปีกตัวเก่งของไบเยิร์นมิวนิกและอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตามรายงานจากเกาโชเมอร์คาโตสื่อชื่อดังของอิตาลี โดยสื่อดังกล่าวเชื่อว่าสาเหตุที่แข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จะย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูล เนื่องจากเจ้าตัวต้องการกลับมาพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง หลังจากที่เคยอยู่กับทีมเรือใบสีฟ้าในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ โดยลงเล่นไป หนึ่งร้อยสามสิบห้า นัด ทำได้ สี่สิบ ประตูกับ สามสิบเจ็ด แอสซิสต์ โดยนอกจากซาเน่แล้วยังมีรายงานว่าเฟเดริโก เคียซาดาวดังของยูเวนตุส รวมถึงคาริม อเดเยมีซึ่งเคยถูกเชื่อมโยงในการย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์ในสมัยที่นักเตะยังค้าแข้งอยู่กับเรดบูลซาลซ์บวร์ก ก่อนที่จะย้ายมาเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเวลาต่อมา ก็เป็นตัวเลือกที่อยู่ในข่ายความสนใจของลิเวอร์พูลด้วยเช่นกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ